NISSAN TIIDA ปี สองพันแปด ตัวแฮชแบ็ก ห้า ประตูครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เดิมโรงงาน สีดำ เกียร์ออโต้ ติดแก๊สหัวฉีดถังโดนัทเบอร์สุดครับผม ประหยัดเลย ดูรอบคัน สีรอบคันสวยอยู่ครับผม เงาดำ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานโดยรวมสวยอยู่ มีรอบคันสวย สีโอเคครับ ไม่ขี้เหร่อยู่ภายในฟึบภายในเดิมๆสีดำ ภายในสวยอยู่ครับ จกไฟฟ้าใช้ได้ครบ วิทยุเครื่องเสียงสองดิน ภายในโอเคครับผม แจรีโมท ภายในสวยอยู่เบาะพับได้ แก๊สโดนัท ถังใช้ได้อีกนานนะครับผมฟังเครื่องนี่เครื่องสตาร์ททีเดียวติด แอร์เย็น เพลงเพราะ น้ำมันแก๊สสองระบบ เวอร์ซุส
พอดีกับใจฉันแต่ไปหมดหมดเลยทั้งใจ
จกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะฉีดโดนัทเป็นหัวฉีดแก๊สหัวฉีดถังโดนัทเครื่องเงียบๆเดิมหมดหน้าแถวใครหาอยู่คันนี้คุ้มเลย สนใจติดต่อได้ครับ